มาถึงประเด็นร้อนต่อไปนะครับในเช้าของวัน พุธที่ 7 ตุลาคมนะครับจากเรื่องราวของ คุณจุ๋มทนายเดชา ทีนี้ไปอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมติดตามมาอย่างต่อเนื่องนะครับเรื่องราวของการรุกอุทยานแห่งชาติ และก็มีการฟ้องร้องกันนะครับฟ้องร้องกัน และทีนี้พอมีการฟ้องร้องนะครับเขาเมื่อศาลสั่ง ทางด้านผู้ประกอบการที่ไปรุกอุทยานแห่งชาติจะต้องมีการรื้อถอนที่พักดังกล่าวที่ไปบุกรุกถ้าเผื่อ ศาลแจ้งแล้วยังไม่มีการรื้อถอนสุดท้ายนะครับทางด้านกรมป่าไม้ครับกระทรวงทรัพย์เองจำเป็นจะต้องเข้าไปรื้อถอนให้ โดยทางด้านผู้ที่เป็นเจ้าของรีสอร์ทจะต้องจ่ายค่า รื้อถอนที่นี้ครับ ถ้าเผื่อรื้อถอนเองนี่ความเสียหายจะไม่เกิดขึ้นมากครับเพราะว่าเขาจะมีการค่อยๆรื้อถอนไปแต่ว่าถ้าเผื่อกระทรวงทรัพย์เขาไปรื้อถอนนี่คือเขารื้อถอนจริงๆครับและจะมาต่อว่าต่อขานนี่คือไม่ได้ครับ นะฮะ และก็ล่าสุดนี้ปรากฏว่าทางด้านดอยอ่างขางครับ คงจำได้ดอยอ่างขางนี่ ขึ้นชื่อนะฮะเป็นดอยที่สูงชันมากแต่ก่อนนี้ครับและก็สวยงามครับและก็อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติด้วยแล้วก็มีทางด้านนายทุนนะครับเข้าไปบุกรุกก่อสร้างรีสอร์ทครับและก็มีการฟ้องร้องกันทีนี้เวลามีการฟ้องร้องกันนะครับทางด้านเจ้าของรีสอร์ทก็มักจะเอาสีข้างเข้าถูครับพูดคล้ายๆกันเลยครับไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามแต่นะครับบอกว่าตอนที่เริ่มก่อสร้างทำไมกรมป่าไม้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจึงไม่เข้ามาสั่งระงับตั้งแต่เริ่มแรกนะครับปล่อยให้รื้อ หาทางก่อให้มีการก่อสร้างและก็ดำเนินกิจการไปแล้วก็มาฟ้องร้องมางั้นครับทำให้ตัวเองนี่เสียทรัพย์สินนี่ประมาณนี้ครับ และคนอื่นไม่เห็นไปรื้อถอนบ้างทำไมต้องมารื้อถอนเฉพาะท้องตัวเองนี่คำพูดนี้ผมได้อ่านมาได้เจอมานี่จนกระทั่งเหมือนกับแผ่นเสียงตกร่องครับพูดเหมือนกันเดะเลยครับคล้ายๆกับว่าไปท่องมาอะไรประมาณนี้ครับ เมื่อวานนี้ครับนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ครับนะฮะนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และก็นายชัชวาลปัญญานายอำเภอฝางและก็นายกมลนวลใหญ่ครับผู้ในการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่1พร้อมกับเจ้าที่ป่าไม้เจ้าที่ปกครองเจ้าที่ตำรวจของสถานีตำรวจภูธรฝางพร้อมด้วยอส.ฝางรวมแล้วกว่า100 นายครับได้เข้าพื้นที่มาตรวจการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง ก็คือรีสอร์ทที่ชื่อว่าสุวรรณภูมิรีสอร์ทครับ และก็รีสอร์ทดังกล่าวนี้ตั้งอยู่ที่บนดอยอ่างขางครับ โดยเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 5 ตุลาคมนะครับในการรื้อถอน หลังจากที่ถูกเจ้าที่ป่าไม้ครับส่งเรื่องฟ้องบุกรุกที่ป่าไม้ครับ จนกระทั่งศาลจังหวัดฝางครับได้มีการพิพากษาคดีหมายเลขดำที่สเสือวแหวน 3/2561 คดีหมายเลขแดงนะครับสว 10/2562 ลงวันที่ 18 ธันวาคม 2562 ครับให้จำเลยทำการรื้อถอนออกจากป่าสงวนแห่งชาติป่าลุ่มน้ำแม่ฝางเนื้อที่1ไร่1งาน36 ตารางวาแต่ว่าเจ้าของรีสอร์ท มาจากหมู่บ้านหน้าหมื่นครับเสยเตยเวยครับไม่ดำเนินการครับ พอเป็นอย่างนี้ทางด้านเจ้าที่เองก็เลยทำการตรวจสอบแล้วก็สั่งอายัดสิ่งของมีค่าเพื่อนำไปเก็บรักษาพร้อมกับจัดทำบัญชีลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานที่สถานีตำรวจภูธร อำเภอฝางครับนะฮะอำเภอฝาง แล้วก็ใช้รถแมคโครจำนวน3คันครับทำการรื้อถอนอาคารโรงแรมและก็ส่วนก่อสร้างเฟอร์นิเจอร์ต่างๆโดยมีวิศวกรทำการควบคุม ให้เจ้าที่ทำการรื้อถอนตามคำสั่งของศาลฝางครับ โดยทางด้านท่านนายอำเภอฝางก็คือนายชัชวาลปัญญาได้แจ้งว่าจะได้ทำการรื้อถอนอาคารที่สิ่งปลูกสร้างและก็จะฟื้นฟูพื้นที่ให้เหมือนเดิมโดยใช้เวลาประมาณ30วัน ก็น่าที่จะแล้วเสร็จครับ นะฮะก็น่าที่จะแล้วเสร็จนี่ฮะใช้รถแมคโครนะครับประมาณ3คันครับทำการรื้อถอนแล้วก็เก็บข้าวของสิ่งมีค่าโดยมีวิศวกรนะครับเป็นคนที่คอยกำกับ ในระหว่างการรื้อถอนนะครับและก็จะมีการปรับสภาพให้เหมือนเดิมนะครับ ภายในเวลา30วันนะครับก็น่าที่จะแล้วเสร็จครับ นี่คือการ ดำเนินการเอากฎหมายเป็นตัวตั้งนะครับว่าถ้าเผื่อผิดกฎหมายกฎหมายจะต้องศักดิ์สิทธิ์ครับ ที่แห่งนี้เป็นที่อุทยานแห่งชาติและก็คนที่เข้าไปบุกรุกก็จะอ้างบอกว่าเป็นที่ที่ ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเป็นอุทยานแห่งชาติหรือว่าเป็นที่ที่ชาวบ้านจำหน่ายให้ขายให้ตัวเองก็เข้ามาดำเนินการ แล้วก่อสร้างถ้าเผื่อคิดว่าผิดทำไมไม่มาแจ้งหรือว่ามารื้อถอนมาแจ้งตั้งแต่กำลังก่อสร้างนะครับปล่อยให้ก่อสร้างดำเนินการแล้วค่อยมาฟ้องร้องนะครับนี่ทางด้านผู้ที่ บุกรุกก็จะพูดอย่างนี้ทุกรายครับเป็นเช่นนี้ไป และทีนี้ก็มีอีกเรื่องหนึ่งทีนี้ครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ พูดง่ายๆว่าเหมือนกับ อะไรล่ะฮะ คือความที่คนเรานี่อยากมีอยากเป็นอยากได้ครับ ก็กล้าทำสิ่งที่ผิดกฎหมายทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าผิดกฎหมายครับแต่ก็ทำเพราะความอยากมีอยากเป็นอยากได้ครับ เหมือนกับเรื่องราวต่อไปนี้ครับเมื่อทำไปแล้วก็ปรากฏว่าทางด้านชาวบ้านเขาเองก็ไปร้องทุกข์ต่อผู้ว่าครับต่อเทศบาลคือมีคนบางคนนี่ไปซื้อตัวอาคารตัวตึกครับแล้วก็สร้างเป็นดัดแปลงเป็น ที่อยู่ของนก เพื่อเก็บรังนกขายครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่ที่จังหวัด พิษณุโลกครับ แต่ทีนี้มันส่งกลิ่นและก็เป็นแหล่งเพาะเชื้อต่างๆด้วยชาวบ้านที่อยู่ข้างๆเขาก็ไม่ยินยอมครับก็เลยต้องไปร้องทุกข์ต่อเทศบาลนครและก็ทางด้านผู้ว่าด้วยครับ ก็เลยต้องมีการสั่ง ปิดระงับนะครับ นี่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นอยู่ที่พิษณุโลกครับ ก็ต่อเนื่องกันเหมือนกับคนที่มาจากหมู่บ้านหน้ามือหน้าด้านเหมือนกันนะครับคือทำเป็นการละเมิดกฎหมายละเมิดสิทธิของผู้อื่นครับ โดยทางด้าน Manager ออนไลน์รายงานบอกว่าผู้สื่อข่าวของ Manager ออนไลน์มีการรายงานความคืบหน้ากันในกรณีที่ชาวชุมชนซอย เขาใช้คำว่าซอยสีฟ้านะครับ ซอยสีฟ้าน่าจะเป็นซอยสีฟ้ามากกว่านะฮะ ถนนบรมไตรโลกนาถครับตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับออกมาร้องเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่ามีนายทุนครับเข้ามาซื้ออาคารพาณิชย์ในชุมชนและก็ดัดแปลงเป็นอาคารล่อนกนางแอ่นเพื่อเก็บรังขายครับ แต่การทำอย่างนี้ตัวเองได้ประโยชน์เต็มๆแล้วครับเก็บรังนกนางแอ่นขายครับแต่ว่ามาสร้างความเดือดร้อนให้แก่ชุมชนครับเรื่องกลิ่นเรื่องเสียงเรื่องสุขอนามัยครับและก็ล่าสุดนี้พบว่าเทศบาลนครพิษณุโลกได้ติดประกาศบริเวณด้านหน้าของอาคารพาณิชย์ทั้งสองคูหาครับดังกล่าวแล้วครับ ระบุว่า ระบุข้อความสีแดงเห็นชัดเจนว่าห้ามใช้อาคารนะครับลงวันที่ 2 ตุลาคม 2563 พร้อมกับคำสั่งของเทศบาล นครพิษณุโลกอีกหลายแผ่นครับประกาศติดมาด้วยครับอยู่ที่บริเวณดังกล่าวนะครับ ทั้งนี้อาคารพาณิชย์นะครับทั้งสองคูหานั้นครับดูตามรูปนี้ครับนี่ฮะ อาคารพาณิชย์นะฮะ นี่ครับ โดยอาคารพาณิชย์ทั้งสองคูหานั้นด้านหน้าของอาคารได้มีการตกแต่งใหม่นะครับมีการตีไม้ระแนงปิดทึบสีส้มเหลืองและก็บริเวณประตูหน้าอยู่ในลักษณะปิดมันเป็นเวลานานแล้วครับ ตามข้อมูลของผู้ร้องเรียนระบุว่าผู้ใช้อาคารนี้เริ่มดัดแปลงหลังแรกคืออาคารเลขที่ 37/171 ครับและก็มีการเปิดเสียงสำหรับเรียกนกนางแอ่นมาได้ประมาณ1ปีแล้วครับ และก็1เดือนที่ผ่านมาเริ่มมีการดัดแปลงอาคารหลังที่2ที่อยู่ห่างกันไม่มากนะคืออาคารเลขที่ 37/149 ครับ นะฮะทับ149เมื่อชาวบ้านทราบข่าวว่ามีการดัดแปลงอาคารหลังที่2ไว้สำหรับให้นกนางแอ่นมาอยู่อาศัยจึงรวมตัวกันไปร้องเรียนต่อจังหวัดพิษณุโลกครับจนเป็นที่มาของการออกคำสั่งของเทศบาลนครพิษณุโลกดังกล่าวซึ่งก็ประกอบไปด้วยคำสั่งนะครับห้ามใช้อาคารหรือว่ายินยอมให้บุคคลใช้อาคารซึ่งอาจจะเป็นอันตรายตามมาตรา 40 วรรค 1 หรือว่ามาตรา 41 วรรค 1 วงเล็บปิดนะครับกรณีของการก่อสร้างดัดแปลงเคลื่อนย้ายหรือถอนอาคารไม่ได้รับใบอนุญาตครับ และก็มีคำสั่งให้ดำเนินการแก้ไข นะครับ และก็ให้ยื่นคำขอใบอนุญาตก่อสร้างดัดแปลงรื้อถอนหรือว่าเคลื่อนย้ายอาคารตามมาตรา 41 วรรค 1 วงเล็บ กรณีที่กระทำโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ และก็มีคำสั่งให้ระงับการก่อสร้างดัดแปลง หรือว่าเคลื่อนย้ายอาคารตามมาตรา 40 วรรค 1 หรือให้ระงับการรื้อถอนตามมาตรา 41 วรรค 1 วงเล็บปิดนะครับกรณีของการกระทำโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ นี่ฮะนี่คำประกาศนะครับคำประกาศต่างๆ โดยทางด้านเทศบาลนครเองนะครับทางด้านเทศบาลนครเองก็ยังมีการติดประกาศแจ้งผู้ครอบครองอาคารทั้งสองแห่งครับมาให้ข้อเท็จจริงครับระบุว่าเทศบาลนครพิษณุโลกตรวจพบว่านะครับ มีการดำเนินการดัดแปลงอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานท้องถิ่นครับจึงเชิญเจ้าของอาคารทั้งสองแห่งมาให้ข้อเท็จจริงหรือว่าแสดงหลักฐานข้อมูลฝ่ายตนต่อเจ้าที่ผู้ที่รับผิดชอบ ที่ส่วนควบคุมอาคารและก็ผังเมืองฝ่ายกองช่างเทศบาลนครพิษณุโลกภายในเวลา15วันนับแต่วันที่ได้รับหนังสือหากไม่มาตามกำหนดจะถือว่าได้รับทราบข้อเท็จจริงแล้วนะครับ จะถือว่าได้รับทราบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายดีแล้วและก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปครับ นี่เป็นการประกาศเตือนนะครับและก็ให้ทางด้านผู้ที่เป็นเจ้าของนี้เข้าไปนะฮะชี้แจงต่อเทศบาลนครครับ2คูหาด้วยกันครับ ดัดแปลงเป็นที่พักของนกนางแอ่นและก็มีการเปิดเสียงนะครับเรียกให้นกนางแอ่นมาพักอาศัยครับเป็นเวลา1ปีซึ่งชาวบ้านเองเขาก็กลัวทีนี้ครับกลัว เพราะว่านะครับมันจะกลายไปว่าเป็นแหล่งเพาะเชื้อหรือไม่ทีนี้ครับ นะฮะ นี่คือส่วนที่เขาออกมาใช้สิทธิ์ของเขานะครับเพราะว่าอยู่ย่านชุมชน ตัวชาวบ้านเองก็ไม่สบายใจครับไปร้องต่อจังหวัดและก็ต่อเทศบาลนคร อันนี้ก็เป็นสิทธิ์นะครับเขาปกป้องสิทธิ์ของเขานะครับและก็จริงๆแล้วถ้าเผื่อจะมีการทำอย่างนี้ก็ควรที่จะไปขออนุญาตจากทางด้านเทศบาลก่อนเพื่อที่เขาจะพิจารณาว่าทำได้หรือว่าทำไม่ได้อันนี้ถือว่าเป็นการทำโดยพลการ ไม่ได้รับอนุญาตจากเทศบาลครับ ก็จำเป็นนะฮะจะต้องมีการระงับไปครับ ครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมบ้านเรานะครับที่เราไปละเมิดสิทธิ์ของชุมชนครับ ก็เหมือนการเลี้ยงหมูเนี่ยฮะก็ส่งกลิ่นชาวบ้านก็ไปร้องเรียนต่อสาธารณสุขจังหวัดต่อจังหวัดนะครับ ต่อเทศบาลต่ออบต.แบบนี้ครับส่งกลิ่นเหม็นทำให้ชุมชนอยู่ไม่ได้ประมาณนี้ครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่จะซื้อบ้านวันนี้นะครับก็แนะนำไปที่ทางด้านเจริญทรัพย์ครับ โดยทางด้านเจริญทรัพย์เขามีโครงการเจริญทรัพย์โมเดิร์นครับโครงการที่ 2 3 ตามมานะครับ ก่อนหน้านี้เขาก็มีเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการที่ 1 อยู่ที่หน้าวัดบ้านตำแยครับทั้งหมด125 หลังตอนนี้ก็มีคนซื้อจับจองแล้วก็ไปเกือบครบถ้วนแล้วนะครับธนาคุณเกตเองก็เปิดโครงการ 2 โครงการ 3 โครงการ 2 นี้อยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับเยื้องๆกับโตโยต้าดีเยี่ยมครับใกล้กับทางด้านเจริญทรัพย์โครงการ 11 ครับ และก็โครงการ 3 อยู่ที่บ้านจันทร์ทางไปจังหวัดศรีสะเกษอยู่ที่ฝั่งวารินนะครับอยู่ซอยด้านหลังของตั๊กสุเสงเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมด 85 หลังด้วยกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็มีการปรับปรุงนะครับหลังคาแต่ก่อนนี้พิมพ์นิยมคือจะเป็นสีเหลืองสีเหลืองส้มหรือว่าสีแดงแต่ว่ารุ่นใหม่นี้ครับหลังคาเป็นซีแพคโมเนียครับเป็นสีเทาเข้มครับสวยงามหรูหราครับ และก็ตัวบ้านเองก็มีพื้นที่ใช้สอย148ตารางเมตรนะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ1ห้องรับแขก1ห้องครัวแล้วก็มีห้องซักล้างด้วยและยังสามารถที่จะจอดรถได้2คันเลยนะครับสวยงามมากทีเดียวครับและถ้าเผื่อใครซื้อใครจองวันนี้นะครับรับฟรี8รายการครับไม่ว่าจะเป็นเหล็กดัดมุ้งลวดนะครับหรือว่าจะเป็นชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับพัดลมดูดอากาศห้องน้ำและก็ติดตั้งปลั๊กกาวเพื่อความปลอดภัยด้วยครับถ้าเผื่อใครสนใจติดต่อไปที่คุณสุนันท์นะครับ 0856321118 เจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ 2 ซอยรุ่งโรจน์เยื้องโตโยต้าดีเยี่ยมและก็โครงการ 3 บ้านจันทร์ทางไปจังหวัดศรีสะเกษครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถนะครับก็ไปที่ทางด้านอีซูซุตามปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกนะครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power นะครับตอนนี้เขามีการปรับโฉมใหม่มา All New Isuzu D-Max ภาษานักเลงรถเรียกว่าเป็น Major Change ครับคือ 1 เปลี่ยนเครื่องยนต์บล็อกใหม่เลยครับตัว 3.0 นะครับให้แรงม้าสูงถึง 190 แรงม้าตัวแรงบิด 450 นิวตันเมตรครับส่วนตัวเครื่องยนต์ 1.9 เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมแต่ว่าเป็น Gen 2 คำว่า Gen ตัวนี้คือ Generation ที่ 2 ครับให้แรงม้านะครับ150 แรงม้าตัวแรงบิด 350 นิวตันเมตร ทั้ง 1.9 และก็ 3.0 นะครับมีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และก็เกียร์ออโต้ 6 สปีดให้คุณเลือกครับ และก็ 2 คือปรับโฉมภายนอกใหม่หมดจดครับกระจังหน้าใหญ่ขึ้นสไตล์อเมริกันรูปลักษณ์ภายนอกหล่อล่ำล้ำยุคดูดีที่สุดตั้งแต่เคยมีมาครับและก็ 3 คือปรับโฉมภายในใหม่หมดจดครับห้องโดยสารกว้างขึ้น OR ฮารุฮารานะครับ สวยงามครับใช้วัสดุตกแต่งแบบพรีเมียมเลยครับดูแลเหมือนรถ SUV ดูแลเหมือนรถเก๋งซีดานครับแต่นี่คือรถกระบะครับมีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะ4ประตูกระบะยกสูงแล้วก็ออฟโรดอย่างเช่น V-Cross ครับท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ทั้งสาขาวารินเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับเรียกว่า สมรรถนะก็เยี่ยมและก็ราคาที่คุณสามารถที่จะเลือกซื้อได้ด้วยความสบายใจไม่พอนะครับในเรื่องราวของการประหยัดน้ำมันนี่ก็ถือว่าเป็นที่ยอมรับอย่างมากทีเดียวครับ